สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ประเด็นที่ออกมาพูดวันนี้ เป็นเรื่องจากดาวอังคาร ผมเห็นมันนั่งพูดแล้ว ผมทุเรศมากเลย รับไม่ได้กับสิ่งที่มันนั่งพูด เม่งเกิบที่ดาวอังคาร หรือ โป้งเหน่งที่ดาวอังคาร โยนความผิดให้กับพ่อพระเอก ให้กับลุงกับป้าที่ดาวอังคาร พี่ฟังนะครับ คดีไม้ไหลลอยที่ดาวอังคารน่ะ ไม้ไหลตามคลองมา พ่อพระเอกดาวอังคารเอาขึ้นมา พี่ยังสู้คดีแพ้เลย มึงน่ะยังมีหน้ามานั่งพูดนั่งมโนอีกเหรอ มึงไม่ละอายใจมึงบ้างเลยเหรอ หัดละอายใจบ้างเหอะ มึงน่ะทำอะไรมึงรู้อยู่แก่ใจ คดีที่ดาวอังคารน่ะอีกคดีหนึ่งที่ลุงคว้าไมค์มา มึงก็ควรจะให้คำแนะนำเขาว่าคดีนี้รับไปเหอะพี่ มึงน่ะยังดึงดันยังให้เขาสู้อยู่ มึงยังมานั่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้กับลุงที่ดาวอังคาร มึงนี่น่ะเกินเยียวยาแล้ว มึงอยู่กับใครหัวหน้าตายหมด ไม่มีใครเอามึงแล้ว ข่าวด่วนล่าสุดไม่มีใครเอาแล้ว เขาเอื้อมละอามัน ทนายความทั่วไปเสียหมด อาแปะยังไม่เป็นทนายยังโอเค แต่นี่น่ะเป็นทนายพูดแบบนี้ทำให้เสียวงการเขาหมด มึงน่ะลาออกเถอะ คดีที่ทิ้งมาน่ะหัดกลับไปรับผิดชอบหน่อย อย่าทำให้วิชาชีพหรือวงการทนายเขาเสีย ทนายดีๆน่ะเขามีเยอะ มีแต่มึงน่ะทำเสียวงการ ทำอะไรก็แพ้แพ้ ราคาคุยเป็นที่หนึ่ง ข่าวล่าสุดน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอื่อมระอาจริงๆ มันเกินเยียวยาจริงๆ ผมถามว่าอีกคนนึงน่ะสร้างความเจริญให้กับบ้านเมือง อีกคนนึงถ่วงความเจริญให้กับบ้านเมือง คนหนึ่งก็ชนะเอาชนะเอา อีกคนก็ร้องเรียนเอาเรื่องมาร้องเรียน เป็น เอฟ ซี จะเลือกใครล่ะ เขาเอื้อมระอากับหมอนี่ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้อย่างนี้ครับ นางกุลาใจบาป ผีเข้าองค์ลง อยู่ดีๆก็ออกมาฟาดงวงฟาดงา ออกมานั่งพูดถึงเรื่องในงาน ถึงเรื่องรถบัส ที่ว่ารถบัสจะมา สิบห้า คัน แต่ช่วงสถานการณ์โควิดเลยมา ห้า คัน กระแนะกระแหน แซะพี่สาวพี่เขยตัวเอง มึงเป็นอะไรของมึง นางกุลา กระแสตกเหรอ ถึงต้องออกมาเกาะคอนเทนต์เขาเนี่ย เขาไม่ได้ให้ค่าอะไรมึงเลยนะ อีกไม่นานหรอกนางกุลา เดี๋ยวก็จะได้รับกรรมแล้ว มานั่งพร่ำเพ้ออะไร นี่แหละครับ ธาตุแท้คนของความอิจฉาของนางกุลา อาการมันเป็นยังไง ไปพบแพทย์บ้างนะ ไม่มีใครให้ค่า อยู่ๆดีๆน่ะก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาฝากถึงนางกุลาใจบาปยอดวิวตกไม่มีใครเล่นคอนเทนต์นางนางเลยออกมาพูดแรงๆเพื่อให้ยูทูบเบอร์รอบโลกมาโจมตีนาง เพื่อให้นางนั้นมีกระแสอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่มีใครเล่นด้วยหรอกสังคมเขาเริ่มตาสว่างแล้ว เกิดอะไรขึ้นในบ้านสามหลัง อย่าโชว์โง่ไม่มีอะไรมาเทียบเขาได้เลย ในใจมีความแค้นอิจฉาริษยาวันๆจ้องแต่เรื่องเดียวจะแซะยังไงให้กระแสกลับมาหากู มึงหมดกระแสไปนานแล้วหยุดเถอะเห็นคลิปมึงแล้วปวดจิตเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเขาไม่เคยไปพาดพิงอะไรเลย มึงน่ะหาเรื่องเขาก่อนไม่มีใครดูหรือยังไง มึงก็พยายามเอาเท้าไปแกว่งหาเสี้ยนเป็นยังไงไม่มีใครให้ค่าไม่มีใครให้ความสำคัญพูดถึงนางกุลาที่ดาวอังคารเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆมึงก็ยังแกว่งหาเสี้ยน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ได้ฟังเพื่อนๆมาและพิจารณาดูนี่เป็นการแข่งขันกันหรือเปล่าระหว่างใครบางคนที่ทนายกับตัวชัยพลที่เขาเรียกว่าเป็นจำเลยความจริงแล้ว นี่การที่อยู่นอกห้องพิจารณานอกศาลนี่ไม่ควรจะเรียกกันหรอกนะว่าเป็นจำเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ในศาลไงไม่ใช่กิจกรรมในคดีนั้น เดี๋ยวนี้น่ะเหมือนกับคำคำนี้เอามาด้อยค่าคนอื่น จริงเขามีฐานะอย่างนั้นจริงแต่นั่นน่ะในศาลไม่ใช่นอกศาลการจะมาเรียกว่าจำเลยมันไม่ถูกเลย แต่มาทำเพื่อด้อยค่า มาดูช่วงหลังๆมานี้น่ะถึงตอนนี้ดูแล้วว่า คนคนนี้น่ะต้องการแข่งขันกับชัยพล หัวข้อวันนี้คือชัยพลชนะทนาย มาดูเหตุผลว่าทำไมทนายแพ้จำเลย หรือจำเลยชนะทนาย ทำไม เอาเขาน่ะมาแข่งขันกัน เขาน่ะแข่งขันกันเองแม้ว่าจำเลยน่ะไม่อยากแข่ง แต่คนที่เป็นทนายต่างหากน่ะที่บอกว่ากูจะล้มมึงให้ได้เขาต้องการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้คนคนนี้ไม่มีที่เดินในสังคมชอบเอาตัวเองมาเปรียบเทียบ จะให้สังคมตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะตอนนี้น่ะคือทนายกลับมาแพ้จำเลยเพราะตัวเองชอบเอามาผูกเอามาเปรียบ ในความคิดผมไม่ได้บูลลี่นะ กูน่ะจะเอาความที่ตัวเองเหนือกว่าให้ชาวโซเชียลตัดสินว่าชนะ เพราะฉะนั้นการที่มีจิตใจผูกอาฆาตแบบนี้ มันทำให้หลงตัวเองเกินไป ใครน่ะช่วยมันมีปัญหา การที่บอกว่าจะฟ้องร้องทำให้เขาติดคดี แน่นอนการโดนคดีน่ะหมายถึงชีวิตของการรับราชการจบไปเลย หมายถึงการพ่ายแพ้เหมือนกัน ทนายสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใครจะแพ้ก็รอดูกัน อาจจะมีผลที่ศาลได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ก็พูดนิดนึงถึงไอ้เกิบที่ดาวอังคาร สิ่งที่ผมพูดน่ะอยู่ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดอยู่ที่ดาวอังคาร จะพูดถึงเรื่องความระยำตำบอนที่ดาวอังคาร ทนวยตกอับที่ดาวอังคาร พฤติกรรมชาติชั่ว มึงเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ คำพูดของมึงน่ะที่ผ่านมาเหมือนเชื่อถืออะไรไม่ได้เลย มึงหัดยอมแพ้บ้างเถอะ หัดยอมรับความจริงบ้าง ไม่ใช่ แค่พูดเพื่อเอาคอนเทนต์ พูดเพื่อเอามัน พูดเพื่อเอายอดวิว คำพูดหลักล้าน การกระทำหลักร้อย แต่คนดีๆทั้งนั้นน่ะ ออกมาบูลลี่ในวันนั้นที่ทนายเบิ้ม ทนายสุรชัยชินชัยออกมานั่งพูดในหน้างานวันนั้น ไอ้นี่น่ะ หลอกเลียบ แบบอิจฉาเขาทุกอย่างน่ะ บูลลี่ทนาย บูลลี่งาน บูลลี่องค์ปู่ บูลลี่คนมาร่วมงาน มึงลืมกำพืชมึงแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนน่ะ มึงนี่น่ะ เป็นคนที่ล่ารายชื่อ เพื่อยกองค์ปู่ให้กับจังหวัด หมาตัวไหนที่ทำเมื่อก่อนนี้ ผมถามว่าหมาตัวไหนฝากไอ้เกิบ หัวไม่มีผม เมื่อก่อนน่ะ หมาตัวไหนล่ารายชื่อ วันนี้มันผิดหวังหลายๆอย่าง ผิดหวังที่มันไม่ได้ร่วมงานด้วย เมื่อก่อนน่ะ มันตั้งเป้าว่าจะมาร่วมงาน ไม่รู้หมาตัวไหน พูดว่าจะมาร่วมงาน ผลสุดท้ายน่ะ ถูกถีบหัว เหมือนหมาตัวหนึ่ง ที่เที่ยวไล่กัดคนโน้นคนนี้ เพราะความอิจฉาไม่ได้ดั่งใจ คนอย่างมึงที่ดาวอังคาร พอคนอื่นเขาทำน่ะ ไม่ได้ดั่งใจมึง มึงก็ฟาดงวงฟาดงา อิจฉาเขา ใส่ร้ายเขา หาเรื่องเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ อีกประเด็นหนึ่ง บางคนน่ะ ทนายเสนอแนะวิธีการหรือข้อคิด การป้องกันรู้ทันเกมฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นว่าพวกเดียวกันมาด่า อ้างว่ามาชี้นำ ฝ่ายศัตรูมาเล่นงานหรือเปล่า ยุแยงตะแคงรั่วหรือเปล่า พวกนี้น่ะไม่แน่ใจว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนจริงไหม หรือเข้ามาขัดขาทนาย เพื่อไม่ให้ทนายน่ะพูดประเด็นสำคัญเหล่านี้ สิ่งที่ทนายพูดไปเป็นการป้องกัน และวันนี้น่ะเรายอมรับแล้วว่าเรื่องขององค์ปู่ จบปัญหาแน่นอน ไม่มีใครสามารถมาทำร้ายองค์ปู่ได้อีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้เป้าหมายของเขาทนายดูจากเมื่อวานเขาต้องการที่จะเอาคำพิพากษาของสังคม ทำลายความน่าเชื่อถือของลุงพลป้าแตนทำให้ลุงพลป้าแตนขาดคนหนุน อีกอันหนึ่ง ถ้าทำได้ก็คือให้ไปติดคุกเลย คืออย่างนี้น่ะ คุณจอจานเป็นนักข่าวที่เคยอยู่กกอก หัวหน้าหมู่บ้าน และตอนหลังน่ะออกไปเพราะขัดแย้งกัน เมื่อสองวันที่แล้ว ได้ให้ข่าวทำคลิปเมื่อวันที่ห้ามกรา ตัวเองน่ะไปทำธุระในจังหวัดและได้ไปเจอกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ได้มาขึ้นศาลในเรื่องของซินโคตรอน ตนเองก็เลยแสดงตนขอข้อมูล และ ข้อมูลที่ได้น่ะ ก็รับมาก็เป็นบวกทำนองว่าผู้ต้องหาเยอะที่ไม่มีประจักษ์พยานแต่ต้องมาจนมุมด้วยนิติวิทยาศาสตร์ เขาก็ให้ เอฟ ซี เขาน่ะสบายใจได้ ประมาณว่าไม่รอดแน่ ไปจนมุมด้านนิติวิทยาศาสตร์ทนายฟังดูแล้วแปลกๆคุณจอน่ะก็บอกชัดเลยว่า ไปเอามาจากเจ้าหน้าที่แต่ทนายอยากรู้ว่า จะมีใครไปด่าเขาบ้างไหม ที่เอาความลับของคดีมาพูดจริงๆเป็นเรื่องที่เสนอได้ เพราะมันน่ะไม่ได้ลึกอะไร เพียงแต่ว่าพูดข่าวคร่าวๆเท่านั้น แล้วมันน่ะมีปัญหาคำถามอยู่ที่ว่าที่คุณจอ บอกว่าเจ้าหน้าที่ สามคนบอกว่าไม่มีการซักค้านทนายจำเลยไม่มีการซักค้าน หมายถึงว่าจนด้วยหลักฐานและไม่รู้จะซักค้านอะไร พยานให้การเสร็จแล้ว ทนายฝ่ายจำเลยก็ไม่ซักค้าน ทนายฟังประเด็นนี้แล้วไม่น่าใช่ เพราะก่อนหน้านั้น ทนายน่ะก็ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ไปคุยโต้ว่า โดนทนายฝ่ายจำเลยซักค้านเรื่องที่อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องของซินโคตรอนไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ต่างประเทศ แต่จริงๆน่ะตรวจที่โคราชดังนั้นทนายมั่นใจว่ามีการซักค้าน